ภควาติสวากสังเกติโก วะสังโฆอุชุปฏิปามนาโกสกุณาสสังโฆปัตตาจเนทุกขาภยปัตตาจเนไท โสกปัตตาจเน บาหุสหัสสมปิเนมิตสาหุทันตังเทเมขรังอุทิตโครัสเสนมารัง สุขโนสุโมโหโตจัตุเย
เดชพระคุณหลวงปู่นะครับได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์
โอภราเตสัมปะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทิยามุเรสักยา นัง ติปปานังเอ เสปทวิโปคะเร อภิเส สัพพพุทธังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรพัน
วงศ์พระครูปัญญามัชฌิมานุกูล
เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วนะ โอ้ย3,703,000บ่ เป็นพวกผมใจเลย
ปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติ
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตราย เท ขายุโกภวสัพพิติโยเตภวัตวันตรายโยสุขีเท ข ยุโกภวะอภิ วาทันติอายุวันโน สุขัง ภารัง สุจิตโตนิโรธโห โพ ตยานุภาเวนะรัตนาตยเต
ใช่ไหมครับ ทีมงานหลวงปู่มหาศิลาท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านนายก สาธุ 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 อนุโมทามิด้วยนะครับท่านเจ้าคุณแผน ครับกราบขอบพระคุณครับ
ใหญ่นะครับในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ประดิษฐานอยู่ณเบื้องหน้าของทุกท่าน นะครับจันโทครับ นะครับบริจาคจำนวน 3,900,000 บาทนะครับทำให้นะครับซึ่งศาลากลางของเรานะครับศาลากลางจังหวัดหลังใหม่นะครับก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 นะครับ 7ท่านสนั่น พงษ์อักษรครับ ด้วยความเมตตา ของพระเดชพระคุณพระราชวัชรธรรมโสภณหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เมตตาเงินบริจาคจำนวน 3,900,000 บาทครับ ครับผมและนอกจากนะครับความเมตตาเข้าสู่ช่วงของการบวงสรวงสำหรับขั้นตอนทางพิธีการต่อไปครับ
เขาคอยเจอประจำ
เดี๋ยวผมไปที่วัดครับช่วงบ่ายครับ ครับสำหรับชุดการแสดง รำบวงสรวงองค์พระปิยมหาราชนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญเลยครับ
สองสาม ขอบคุณครับ หนึ่งสอง
นี้ผู้มีกษัตราพระทางฟ้าองค์มหาภูมิ จุลจอมเกล้า
ปวงลามวลมหาประชาชน ล้อมภักดีแส่สองต้องไกล พระบารมีทวีมุ่งเ